ก็ อบต.ระยอง
เป็นไงฮะเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์
เดี๋ยวดู กราฟิกหน่อยครับ
มีตัวเลขน่าสนใจครับ
พอดี เราเข้าไปดู
ครับ
ในส่วนของการเลือกตั้งที่ระยองก็เป็นจังหวัด ไม่ใหญ่นะครับสส5คน เลือกอบต.เนี่ยก็เป็นการเลือกอบต.ของ
ดูหน่อย
อำเภอ เป็นอำเภอที่อบต.เดี๋ยวผมดูนิดนึง อบต.มาบยางพรครับ อบต.มาบนี่ครับ อันนี้เป็น Facebook ข
ความจริงของระยองใช่ไหม
องระยองนะครับ
ครับ
ก็เป็นข้อมูลจากคนในจังหวัดระยอง
มาบยางพรนะ เป็นไงฮะ
เอาเป๊ปซี่ออกหน่อยครับ พรรคส้ม หมดอะไร
หมดมนต์ขลัง
หมดมนต์ขลัง
นะ ครับ แพ้ศึกอบต.พ่ายแพ้ศึกอบต.ส่วนคู่แข่งแลนสไลด์
คือแพ้กันนี่ คนชนะนี่ชนะ50 กว่าเปอร์เซ็นต์
50.55%
ก็คือแลนสไลด์นะครับ
นะ จากบัตร 10,000 หน่วย
แล้วก็พรรคที่ลงแข่งเนี่ย
ครับ
เป็นท้องถิ่น
ครับ
กับพรรคที่พรรคประชาชนเขาสนับสนุน
อืมครับ
แล้ว Facebook อันนี้นะครับเขาก็บอกว่าก่อนการเลือกตั้งอาทิตย์หนึ่งเนี่ย คุณเท้งไปเดินสาย แล้ว ความจริงของระยองนี่เขาก็บอกว่าตอนเท้งมานี่ครับบรรยากาศนี่มันคนละเรื่องกับช่วงที่กระแส พรรคประชาชนมาแรงนะครับ
ครับ
สมัยพิธามาเนี่ยเขาบอกว่ามืดฟ้ามัวดินแต่ตอนเท้งมาเนี่ยมันหลอมแหลมเลยนะครับ
อืม
มันมีอีกโพสต์หนึ่งนะของเขาเดี๋ยวเอาขึ้นดูอีกทีนะครับ อีกโพสต์หนึ่งนี่เขาก็บอกว่าระยองหมดโปร นะครับ พรรคส้มหมดแรงหมดโปรนี่ก็คือหมดโปรโมชั่นนะครับของแถมซื้อแถมแจกแหลกสะบั้นหันแหลก อันนี้เป็นโพสต์ช่วงที่คุณเท้งไปนะครับ ไปช่วยหาเสียงที่อบต.มาบยางพรครับ แล้วก็การเลือกตั้งเนี่ยพรรคประชาชนแพ้ที่ระยองที่บอกว่าเหลือเชื่อนะครับหมดโปรเพราะว่าอะไรครับ เลือกตั้งครั้งที่แล้วปี66ครับ ระยองนี่มีสสทั้งหมด5เขต พรรคก้าวไกลกวาดหมดทั้ง5เขตครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณบอกครับว่าความนิยมของพรรคก้าวไกลเนี่ยน่าจะถดถอยละเพราะว่าอบต.นี้เป็นอบต.เดียวนะครับที่ทางพรรคประชาชนส่งผู้สมัครลงแข่งนะครับคนชนะก็คือคุณสุทินเขียวเงินครับ ก็เป็นคนในพื้นที่นะครับ
ครับ
สามารถชนะผู้สมัครของพรรคประชาชนแบบแลนสไลด์เลย
ครับ
อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยน ทางการเมืองได้นะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูการเลือกตั้ง ครั้งที่แล้วเนี่ย ในภาคตะวันออกเนี่ยนะครับ พรรคประชาชนเนี่ยกวาดเกือบหมดครับ ตราด1ที่นั่ง ระยอง5ที่นั่งนะครับ จันทบุรีนี่3ที่นั่ง ชลบุรี9ที่นั่งครับ รวมทั้งหมด18เขตเลือกตั้ง พรรคประชาชนกวาดไป16เขตเลือกตั้ง
ครับ
อันนี้ถ้าเกิดสถานการณ์ที่ระยองเป็นอย่างที่ Facebook ที่มานั่ง อ่านข่าวให้ฟังเนี่ยครับ
ความจริงระยองเมื่อกี้
ในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย
น่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลง
ไม่แน่ ความเปลี่ยนแปลงนี่อาจจะเกิดขึ้น
ครับ ฮะ
แบบแผ่นดินถล่มที่ภาคตะวันออกนะครับ
อืม ครับ
จุดหนึ่งที่เห็นที่น่าจะเกิดความเปลี่ยนแปลง
ระยอง นี่ต้องมาเลยปิตุเตชะจะกลับมา
เที่ยวที่แล้วนี่ประชาธิปัตย์มาอันดับ
ฮะ ครับ
2ก็คือแพ้ประชาชนก้าวไกลนะครับ
ครับ
เที่ยวใหม่เนี่ยครับถ้ากระแสประชาธิปัตย์มาหรือภูมิใจไทยเขาแรงตรงนั้น พรรคประชาชนนี่เหนื่อยนะ
ครับ
แล้วชลบุรีครับน่าสนใจมากชลบุรีเราก็เคยคุยให้ฟังไปแล้วนะครับทั้งหมด9เขต เที่ยวที่แล้วก้าวไกลเนี่ยกวาดไป 7ของเฮงนะครับ
อืมครับ
สุชาติ
ชาติชมกลิ่น
ได้ที่หนึ่ง
ครับ
พลังประชารัฐได้ที่หนึ่ง เที่ยวที่แล้ว ฟาดกันเองระหว่างสุชาติชมกลิ่นรวมไทยสร้างชาติ
ครับ
กับสนธยาคุณปลื้ม พรรคเพื่อไทย ครั้งที่แล้วนะครับ9เขตที่1 2 3เนี่ย คือพรรคเพื่อไทยกับ พรรครวมไทยสร้างชาติ การเลือกตั้งเที่ยวนี้เกิดอะไรขึ้นครับสนธยามาเข้าภูมิใจไทยสุชาติชมกลิ่นจากรวมไทยสร้างชาติก็มาเข้าภูมิใจไทยแล้วชลบุรีเขาแบ่งพื้นที่กันครับพื้นที่ไหน คุณปลื้มแข็งคุณเอาไปพื้นที่ไหนคุณสุชาติชมกลิ่นนี่มีฐานแข็งแรงสุชาติมาสุชาติลงเขตหนึ่งเพราะฉะนั้นที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยในการเลือกตั้งครั้งนี้ น่าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงนะครับถ้ากระแสพรรคส้มหายไปอย่างที่หลายฝ่ายประเมินนะครับชลบุรีนี่อาจจะหมดเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็คือสถานการณ์ในส่วนของภาคตะวันออกนะครับในขณะที่จันทบุรีก็มีรายงานเช่นกันว่ากระแสของพรรคส้มเนี่ยถดถอยและนี่คือเหตุผลหนึ่งนะครับที่มีการประเมินมีการวิเคราะห์สถานการณ์แล้วมองว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยพรรคส้ม น่าจะน้อยกว่าครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วได้เขต112เขตบัญชีรายชื่อ41นะครับ
ครับ
ได้มาทั้งหมดเนี่ย150บัญชีรายชื่อเขา
ครับ
39ได้มาทั้งหมด151ครับ
อืม
เที่ยวนี้ น่าจะ ทางคุณธนาธรนั้นก็มาตั้งความหวังว่า
ครับ
250อันนั้นน่าจะเลอะเทอะนะ
ครับครับ
ไป 250นี่ความเป็นไปได้นี่มันไม่มีเลยครับ
อืม
รักษาที่นั่งที่มีอยู่เดิมผมว่ายังยากนะ
ครับ ผมให้ถอยกลับไปที่น้อยกว่า81ครั้งแรกอนาคตใหม่ อ่า
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่เราก็ต้องดูนี่ครับคือผลการเลือกตั้ง
อันนี้ปี 66นะฮะ
ปี 66เขาฟาดไป7เขต
ครับ
ใช่ไหมอันนี้กรุงเทพหรือที่ไหนชลบุรี อ๋อนี่กรุงเทพนี่เขาฟาดไป32 เขต
32
นะครับเที่ยวนี้ ก็ต้องติดตามครับเพราะว่าก็สู้กันเข้มข้นดุเดือดนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจท่านผู้ชมครับ ทีมงานของเราเนี่ยคุณโอ๊ตเนาะ คุณโอ๊ตนี่ก็เป็นบก.
ครับ
ข่าวการเมืองของแนวหน้าออนไลน์เรานะครับคุณโอ๊ตนี่เขาก็พูดคุย กับทางดร.สุวิชาเป้าอารีครับผอ.
นิด้าโพลนะครับผอ.ท่านนี้นี่
คาดการณ์ไปดูคาดการณ์ปี69เลย คาดการณ์ของนิด้า
เขามีการคาดการณ์ตัวเลขนะครับคือเมื่อวานนี้เราคุยถึงเรื่องโพลนะครับของทางที่ทางนิด้าโพลทำมาเนี่ย
ครับ
เป็นเปอร์เซ็นต์เมื่อวานนี้ตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์แต่วันนี้เป็นตัวเลขซึ่งบก.ข่าวเราเนี่ยครับได้คุยกับดร.สุวิชา
ผู้อำนวยการนิด้าโพลนะฮะ
แล้วดร.สุวิชาเนี่ยเขา
ประมาณที่นั่งเลยใช่ไหม
ก็ซอยย่อยออกมานะครับท่านผู้ชมดูนะครับอาจจะเห็นต่างอะไรผมก็เห็นต่างในนี้หลายอันแต่ว่าสิ่งที่เห็นตรงกันกับทางนิด้าโพลก็คือภูมิใจไทยเนี่ย น่าจะมาลำดับที่หนึ่ง
อันนี้ทั้งแบ่งเขตและรายชื่อรวมกันแล้วจะได้ประมาณ 140 ถึง 150 ที่นั่ง
แต่ว่าก็เยอะอยู่นะเยอะอยู่พรรคเองเขาประเมิน130บวกลบนะครับ
นะฮะ ครับ โอเคพรรคประชาชนนี่พอนิด้าโพลบอกว่าน่าจะอยู่ที่ 120 ถึง 130 นะครับ
ก็คือมาลำดับ2นะครับแล้วทางนิด้าโพลที่เขาประเมินเป็นตัวเลขเนี่ย เขาให้พรรค ประชาชนนะครับอยู่ที่ 25% 25% ก็หมายความว่าจะได้บัญชีรายชื่อ 25 คนนะครับ
ครับ บัญชีรายชื่อ 25 คน
25 คนก็ประมาณ9 ล้าน 5 แสนคะแนน
ครับ
จากครั้งที่แล้วครับ พรรคก้าวไกลครั้งที่แล้วเนี่ยได้14 ล้าน ถ้า14 ล้านเหลือ9 ล้าน ก็หายไป5 ล้าน อันนี้ก็คือสถานการณ์ในส่วนของบัญชีรายชื่อ
นะ
ลงมาดูเพื่อไทยครับ
กับกราฟิกก็ใจร้ายนะให้คุณเท้งเหงื่อตกเลยนะ <laughs> เห็นเหงื่อตกไหม นะแล้วให้ท่านอนุทินเป็นไงปิ้งปังปิ้งปัง กราฟิกนะ
คุณบุญยอดดูเพื่อไทยดิ
กราฟิกเพื่อไทยเหลือ 70 ถึง 80
เพื่อไทยนี่เที่ยวที่แล้วเขาได้129นะครับไอ้โทษที
141เพื่อไทย 141 ครับ
141 111 เขาได้บัญชีรายชื่อ
ครับ
29ได้เขต112นะครับ
ใช่ครับ
แต่เที่ยวนี้หลายฝ่ายก็มองว่าน่าจะต่ำ100หรือ100บวกประมาณนั้นนะครับเพราะว่ามีแกนนำ
นิดาโพให้แค่80เองหรือถึง70เอง
ก้น
ลงมาอีกนะฮะ
แหมน้อยไปนะ70-80ที่ผมว่าน้อยไปเพราะว่าถ้าดูความนิยมของพรรคเพื่อไทยเขาเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณ 10-15% ก็คือสสบัญชีรายชื่อ15คนนะครับจากครั้งที่แล้วได้29คนหายไป14คน
ครับ ครับ
ในขณะที่สสเขตนี่ก็หายไปหลายพื้นที่นะครับ
ครับ
ก็น่าจะเฉียดร้อย นะอันนี้ก็เป็นในส่วนของเพื่อไทยครับ
แต่นิด้าให้แค่70-80นะประชาธิปัตย์40กล้าทำ40เป็นไงฮะตัวเลขนี้
ประชาธิปัตย์ก็น่าจะเยอะไปครับ
ครับ
ถ้าดูตัวเลขบัญชีรายชื่อนะครับที่นิดาโพลให้มาเนี่ยประชาธิปัตย์อยู่ที่ 12% ก็คือก็ตีสัก
ครับ
12-15% ก็คือสสบัญชีรายชื่อ 12-15 คนนะครับ15 คน ถ้ามาใช้สิทธิ์3 ล้าน 8นะครับบัตรดี3 ล้าน 8ไอ้38 ล้าน บัญชีรายชื่อคนหนึ่งเนี่ย380,000 15 คนคือ5 ล้าน 7ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วพรรคประชาธิปัตย์ได้900,000 ถ้าเที่ยวนี้มาได้ถึง15คนนะครับ5 ล้าน 7นี่แสดงว่ากระแสคุณอภิสิทธิ์นี่ มาแรงเลยนะ
ครับอืมครับ
แต่ว่า10คนน่าจะมีนะครับจะถึง15หรือไม่ถ้าได้15คน ทางดร.สุวิชาเนี่ยให้40ก็หมายความว่าจะได้บัญชีรายชื่อ25คนจาก25เขต ดูแล้วก็ลำบากนะครับตัวเลขนี่25คน
อันนี้
ไม่ง่ายไม่ง่าย
อันนี้แบ่งเขตใช่ไหมฮะสสแบ่งเขต 25คน
ใช่แบ่งเขต ท่านผู้ชมก็ลองนึกดูนะครับกทมจะได้กี่เขตจะได้ไหม ฐานประชาธิปัตย์อยู่ภาคใต้ครับ ภาคใต้ที่ที่แล้วได้17คนจาก60นะครับ และ17คนเนี่ย13คน ที่ไม่กลับพรรคประชาธิปัตย์ก็คือไปลงพรรคอื่นนะครับเหลือ4คน ที่ยังอยู่ในนามของพรรคประชาธิปัตย์เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้ถึง25นะครับเพื่อไป40สสเนี่ย
ครับ
โอ้แต่ว่าทางดร.สุวิชานี่ก็อาจจะมีข้อมูลอะไรที่ทำให้ดร.เขาประเมินอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ไปดูกล้าทำครับ
กล้าทำนิด้าบอกว่าได้ถึง40ที่นั่ง ทั้งที่เปอร์เซ็นต์ไม่เยอะใช่ไหมฮะตอนเปอร์เซ็นต์ความนิยมเนี่ย
โอ้ความนิยมนี่อยู่น่าจะอยู่สัก
ฮะ
3% มั้ง
แล้ว40ที่นั่งจะมายังไงครับพี่เป๊ปซี่ครับ
ถ้าดูฐานเดิมของกล้าทำเนี่ยเขาอยู่ประมาณ 25-30 สสที่ไปร่วมงานนะ
ครับ ครับ
25-30 แต่ก็จะมีพรรคเล็กๆพรรคละคนคนอะไรเนี่ยครับหลายพรรคอยู่นะครับ ซึ่งคนพวกนี้ก็ไม่น่าได้กลับแต่ว่าฐานของ กล้าทำเนี่ยชัดเจนก็จะมี พะเยา
ครับ
3 คนนะครับ ภาคใต้นราธิวาสก็มี2นะครับแล้วยังมีส่วนสนับสนุนจากคุณ อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ คุณ
เฉลิมชัย
เฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับคุณเฉลิมชัยเนี่ยมี5ที่
ครับ
ก็ไปโปะคุณเฉลิมชัยไม่ได้ลงนะครับ
อืมครับ
ของพรรคกล้าทำเนี่ยเขาก็ประเมินอยู่ที่ประมาณ 25 ถึง 30 40 นี่
ครับแต่นิด้าให้ถึง40เลยอืม
เพราะว่าทางกล้าทำนี่ในส่วนของบัญชีรายชื่อเนี่ยครับ
ฮะ
น่าจะไม่เกิน3คน
ครับ
สุดท้ายครับพรรคเล็ก ให้ 60 เลย้
60เลยโอ ฮะ
พรรคเล็กที่ว่านี่ก็มีไหนครับ
คำว่าพรรคเล็กของนิด้านี่หมายถึงทั้งที่ยังไม่ตัดสินใจด้วยไหม
ใช่ใช่พลังประชารัฐ
อ่า ฮะ
พลังประชารัฐนี่ เต็มที่นะครับผมว่าไม่เกิน
ครับ
5เพราะว่าพลังประชารัฐเนี่ยเขตแน่นอน2คนนะครับ
ครับ
สระแก้ว คุณ ตรีนุชเทียนทอง
ครับ
กับน้องชายนะครับที่ลงสระแก้วส่วนอีกเขตหนึ่งเป็นคุณสรวงศ์แน่นอนได้2คนแน่นอน
ครับ
ส่วนบัญชีรายชื่อถ้าจะได้นะครับพลังประชารัฐก็คงเป็นสสปัดเศษ ก็คือจะต้องได้คะแนนพรรคสัก 180,000 เที่ยวที่แล้วพลังประชารัฐได้ 400,000 กว่านะครับ
ครับ
ในขณะที่รวมไทยสร้างชาติเที่ยวที่แล้วได้4 ล้าน 7พรรคเล็กๆที่ว่าเนี่ยก็จะหมายถึงรวมไทยสร้างชาติด้วยคุณบุญยอด
ครับฮะฮะ
รวมไทยสร้างชาติโพลที่ออกมาให้ 2% นะครับ
ครับ
2% ก็คือ2ที่นั่ง
อืม
2ที่นั่ง ถ้าที่นั่งหนึ่ง 380,000 นะครับ 2ที่นั่งก็ตกประมาณ
760,000
700,000
760,000 700,000 ครับ
ก็ 700,000กว่า
ฮะ
ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละครับเพราะว่ารวมไทยสร้างชาติสถานการณ์วันนี้ไม่มีภาพลุงตู่มาแล้ว
ครับ
4 ล้าน 7 4 ล้านน่าจะหายไป
ครับโอ้โหครับ
แล้วก็สสเขตนะครับ จะได้ไหมไม่เห็นตัวเลยนะครับเพราะว่า อดีตสสเขตทั้งหมด23คนไม่มีใครอยู่รวมไทยสร้างชาติ
ครับ
แม้แต่คนเดียว อันนี้ผมว่ามันก็บอกถึง
อืมครับ
character ของคุณพีรพันธ์นะ
อ่า
เนอะคือไม่มีใครอยู่ด้วยเลย
บัญชีรายชื่อในรอบนี้เนี่ยมีหนึ่งก็คือคุณพีรพันธ์หัวหน้าพรรคสองคือคุณชัชวาล
คุณพีรพันธ์ ครับ
นะครับพี่ชัดนะครับเลขาธิการพรรคคนที่สามคืออรรถวิทย์สุวรรณภักดี
คนที่สามก็พี่พิทยา อ๋อทวิตก่อน
สามคืออรรถวิทย์
จะไปถึง
ถ้าไปถึงสามจะได้อรรถวิทย์ไปด้วยแต่ถ้าไม่ถึงก็ได้แค่ตัดตัวแค่คุณ
ถ้าไปถึง 3คนนะครับ
ชัชวาล
380,000เนาะ8 3 24 3 3 9ก็ต้องได้1
ครับ
ล้าน
ครับ
จะต้องได้1,100,000คะแนนเพื่อได้3คนอรรถวิทย์เข้าสภาด้วย
ครับใช่ครับ
แต่ว่า โพลที่ออกมานะครับทุกครั้งอยู่ประมาณ
ครับ
2แล้วก็ในนี้เนี่ย ต้องรวมถึงพรรคเศรษฐกิจด้วยคุณบุญยอด พลเอกรังสี ก็ต้องอยู่ในนี้
ซึ่งอยู่อันดับ10
พลเอกรังสีนี่โพลของนิด้าโพลเข้ามา
ครับ
5% นะครับ
โอ้ครับ
ก็น่าจะมีสสบัญชีรายชื่อเนี่ยอย่างน้อย5คนสสเขตน่าจะไม่มีนะครับ แต่ว่าทางดร.สุวิชานี่ให้ตัวเลขพรรคเล็ก60นี่ก็น่าจะเยอะไปเนาะ เพราะว่ารวมๆกันผมว่า30นี่ก็ น่าจะ พอแล้วล่ะไป60นี่มากเกินนะครับแต่ว่าทั้งหมดนี้คือตัวเลขที่ผู้อำนวยการนิด้าโพลนะครับประเมินคือเป็นการประเมินส่วนตัวของอาจารย์สุวิชาเองเลย
ครับ
เพราะว่าแกเป็นคนทำโพลเนาะแล้วมีการสำรวจแล้วตัวเลขที่ออกมาเนี่ยครับเดี๋ยวทีมงานเอาโพลเลือกตั้ง69ขึ้นมาให้ดูอีกรอบนะครับที่เป็นแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ
ฮะ แต่การให้สัมภาษณ์กับทางแนวหน้านี่เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ 11 มกราคมนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่าโดยประมาณก็คือประมาณเกือบ1
ใช่ใช่
เดือนก่อนการเลือกตั้งจริงนะฮะ
ไม่ก่อนหลังจากใช่ใช่เมื่อ
ครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง
จันทร์ที่ผ่านมา
กำลังบอกว่าระยะเวลามันยังพอมีที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับขึ้นลงอาจจะเกิดขึ้นก็ได้
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องเกาะกระแสของนิด้าโพลไปก่อนนะครับว่าโพลสุดท้ายของเขาก่อนที่จะไปถึงการเลือกตั้งเนี่ยโพลสุดท้ายจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ ท่านผู้ชมดูครับเดี๋ยวเอาเป๊ปซี่ออกหน่อยครับ
ครับ
อันนี้เป็นโพลของนิด้าโพลนะครับ
ฮะ
4 สัปดาห์ก่อนเลือกตั้ง
ใช่ครับ
โพลสุดท้ายจะมีวันที่30 มกราคมนะครับ1 สัปดาห์ก่อนเลือกตั้ง
ครับ
โพลนี้ที่ออกมานี่ ก็เป็นความนิยมของหัวหน้าพรรคนะครับที่จะเป็นนายก ที่โดดเด่นมากก็พลเอกรังสี กิติยานทรัพย์ครับ เสียดายนะครับพี่รังสี ดันไปอยู่เบอร์ 10โอกาสเข้าสภานี่ถ้าจะเข้าได้นะครับ ก็แสดงว่า FC นี่ต้องเลือกกันถล่มทลายเลย ถ้ามี10คนนะครับหมายความว่าจะต้องมีคะแนนถึง3,800,000คะแนนครับ ได้บัญชีรายชื่อ10คนพลเอกรังสีได้เข้าสภาครับ แล้วดูของคุณพีรพันธ์ครับ 1.32% ก็คือ ได้คนหนึ่งถึง2คนครับ คนหนึ่ง 380,000 2คนก็ 760,000 ความนิยมมันหดหายแน่นอนครับเพราะว่าลุงตู่ไม่อยู่ในนี้แล้ว ในขณะที่คุณณัฐพงศ์นะครับ 24% เนี่ยถือว่าน้อยกว่าครั้งที่แล้วมากนะครับ ครั้งที่แล้ว 39% ครับ แต่ว่าความนิยมของพรรคประชาชนก็อย่างที่เรารับทราบนะครับว่า ความนิยมเนี่ย ถดถอยลงแล้วก็เนี่ยผมก็เล่าเรื่องการเลือกตั้งที่ระยองให้ฟังเรื่องอบต.นะครับส่งเขตเดียวทั้งจังหวัดของระยองเท้งลงไปช่วยหาเสียงเองปรากฏว่าแพ้ย่อยยับ แพ้กันแบบขาดลอยเลยอันนี้ก็น่าจะบอกถึงสถานการณ์ของพรรคประชาชน ในภาคตะวันออกนะครับก็ไปดูกันครับนี่เหลืออีก4สัปดาห์เลือกตั้งกระแสพรรคประชาชนจะมาเป็นที่ 2นะครับอย่างที่นิดาโพล
ครับ
ตั้งข้อสังเกตไว้หรือไม่ครับ
ครับโอเค เอาละครับท่านผู้ชมเป็นไงฮะ ตื่นเต้นกันหรือยังครับตื่นเต้นหรือยังจะไปเลือกตั้งกันหรือยัง
วันนี้ไม่ได้คุยกับ FC เลยครับวันนี้ก็
ครับ
ฝอยกันเพลินเลย
อ่า
ไปทักทาย FC กันหน่อยครับ คุณฟ้าบอกรังสีเข้าสภา ก็อย่างที่เรียนนะครับ ถ้าจะเข้าสภา FC เนี่ยต้องมาเลือกพรรคเขาเนี่ย3,800,000ครับ
ครับ
ถึงจะถึงอันดับ10นะครับอันดับ9เนาะเพื่อคุณรังสีจะได้เข้าสภานะครับ
ครับ ครับ อืมครับ ไม่น่าถึงอ่ะ <laughs> นะมันโอกาสของการได้ไปถึงขนาดนั้นเนี่ย
คุณบางใหญ่ครับบอกว่าดึงส้มออก30ดึงแดงออก10นี่แหละตัวเลขแม่คุณบางใหญ่นี่
ไม่น่าได้
ยกนิ้วโป้งให้ครับก็คือ
คุณทางสายมวยบอกว่าเสียดายหมอวรงค์นะได้สักคนก็ยังดีนะไทยภักดี
หมอวรงค์ก็ต้อง
เสียดายมากๆต้องไปลงให้หมอวรงค์นะฮะ
คือหมอวรงค์เนี่ยต้องได้อย่างน้อย200,000นะเอาชัวร์ๆ 200,000เนี่ย
ใช่ ได้หนึ่งคน
ได้เข้าแต่ครั้งที่แล้วครับอันดับสุดท้ายที่เข้านะครับ170,000ครับ เที่ยวที่แล้วหมอวรงค์ได้แสนต้นๆเพราะฉะนั้นกองเชียร์ FC หมอวรงค์นะครับ บัญชีพรรคเนี่ยครับเลือกหมอวรงค์ส่วนบัญชีเขตก็แล้วแต่ใจนึกครับชอบพรรคไหนก็เลือกพรรคนั้นเนาะ
ไทยภักดีเบอร์อะไรลืมแล้วเนี่ย <laughs> จำไม่ได้เลยเบอร์อะไรฮะท่านผู้ชมทราบไหม ไทยภักดีหมายเลข
คุณมิสเตอร์เตยก็บอกว่า
29นะครับ 29 29
ขอรังสีเข้าเถอะแหมบางทีก็ต้องตำหนิพี่แกเหมือนกันนะ ดันไปอยู่เบอร์10มันต้องอยู่เบอร์1เบอร์2เนี่ยเข้าแน่นอนเลยอ่ะ
เลือกไปก็เส้นได้เข้าหมดอะ
ใช่
หมอวรงค์นี่29เข้าสภานี่วิธีการที่เขาจะให้คนจำได้นะ29เข้าสภาหมอวรงค์นะฮะ
คุณอาเคบอกว่าพนันว่าส้มต่ำร้อย ก็มีลุ้นนะต่ำร้อยถ้าความนิยมถดถอย
ขอบคุณครับ
อย่างที่ปรากฏการณ์ที่ระยองนะครับเพราะถ้าภาคตะวันออกนี่แบบหายเกลี้ยงนะครับ ที่เขาเคยได้16เนี่ย หายหมด
หายหมดเป็นไปได้
ตราด
แต่เขาอาจจะได้บัญชีรายชื่อไหมแต่ก็จะได้บัญชีรายชื่อมาจากทางกลุ่มนั้นบ้างก็คงได้บ้างนะ
จันทบุรีชลบุรีระยอง ก็อาจจะถดถอยนะบัญชีอะไรเงี้ยต่ำ100นี่ก็เป็นไปได้แต่เที่ยวที่แล้วเขาได้151 บัญชีรายชื่อได้มากถึง39นะครับเขตได้112ผมว่า100บวกลบนะ
ครับ ครับ อืม ครับ
100บวกลบของพรรคประชาชนเนี่ยนะครับ
ผมบอกว่าต่ำกว่า81นี่เห็นไหม พี่เป็นซี่พนันกับผมไหม
ต่ำ81เหรอ
<laughs> ผมให้ถอยกลับไปที่ตอนเริ่มต้นของเขาไงตอนอนาคตใหม่ไง81
ครับ
ผมว่าไม่เขาไม่กลับมาที่81ด้วยซ้ำ
29นี่เบอร์ใครอ่ะ
นี่ไงหมอวรงค์ไง
อ๋อหมอวรงค์นะครับ
ขอบคุณนะครับเป็นคนตอบช่วยกันตอบเข้ามานะฮะ
ก็ FC เราก็สุดยอดอยู่แล้วครับเป็นคนที่ติดตามสถานการณ์การเมืองนะครับ
ครับ <laughs> ถูกต้อง
มีลูกมีหลานที่มีอายุถึง20เนี่ยครับก็ต้องไปบอกเรื่องของการ ประชามติรัฐธรรมนูญเนาะ
อืมครับ
ซึ่งจริงๆประชามติเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ต้องไม่มีการแก้ใหม่ ถ้าแก้ใหม่นี่มันยัดไส้แน่นอน
พูดเรื่องคำว่าแก้ปั๊บก็ทะเลาะกันแล้วอะถ้าแก้ได้ยกร่างใหม่ได้เขาก็หมวดหนึ่งหมวดสองเขาก็เริ่มแล้วไหมธนาธรก็พูดอยู่แล้วเขาจะแก้ทำไม
ก็ต้อง ใช่ครับ
คุณจะมาบอกว่าไม่แก้ไม่แก้เขาบอกว่าเอาถ้าผ่านมาปั๊บประชามติผ่านปั๊บเขาก็บอกเขาแก้ ก็ทะเลาะกันอีกทั้งประเทศ
ก็ต้องแก้เป็นรายมาตราไป
ถูกไหม
ไม่ใช่มาร่างใหม่ทั้งฉบับอย่างที่เพื่อไทยกับ
กระทร
ประชาชนเขาต้องการ
วงศึกษาเขาอะที่เขานำเสนอมาไม่ต้องเคารพธงชาติไม่ต้องไม่มีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติเอาไหมอะ ก็ไปมาทะเลาะกันในรัฐธรรมนูญอีกอย่างนั้นไหมฮะ
ครับ
ใช่ไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นพิจารณากันให้ดีด้วยเหตุด้วยผลเลยนะครับท่านจะให้แก้หรือไม่ให้แก้นะ
ครับ
ก็อยู่ที่ตัวท่านแหละครับก็ไปทำประชามติกันก็แล้วกันนะ
เพราะว่าที่วิเคราะห์นี่เราวิเคราะห์จากตัวเลขที่มีนะ
ครับ
เราไม่ได้นึกเอานะครับแล้วผมไม่เคยเอาโพลของสำนักข่าวมาคุยนะ เพราะว่าโพลสำนักข่าวนี่มันเลอะ
ก็มันต้องเอียงอยู่แล้ว
ส้มนี่มันไปนู่นเลย140 150แล้วมึงเช็คจากใครอ่ะ
นะ
คนชมคนดู
ไม่แต่ บางสำนักนี่ก็โอ้ นะก็เขาก็ไม่ได้เลยเหมือนกันนะใช่ไหมมัน
ใช่
ก็จะมันแล้วแต่
คือนิด้าโพลเนี่ยผมให้เครดิตเขามากนะ
ครับ ครับ
แล้วผู้อำนวยการสถาบันเนี่ยผมเคยทำงานกับเขาที่บางกอกโพสต์นะ
อืม
เขาเป็นนักข่าวที่ไม่ธรรมดานะตอนอยู่บางกอกโพสต์เนี่ยเขาทำวิเคราะห์เชิงลึกเขียนบทวิจารณ์แล้วออกจากบางกอกโพสต์แกก็ไปเรียนอะไรต่อแล้วก็กลับมาแล้วก็เป็นผอ.คือเราก็รู้อยู่ว่า คนนี้ background ประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วทำโพลมาอย่างที่ผมเรียนนะครับ เลือกตั้งที่ผ่านมาทุกครั้งผมตามตลอดนิด้าโพลเนี่ยใกล้เคียงที่สุดครับ
ครับ
และเที่ยวนี้โพลที่ออกมาเนี่ยมันก็เราก็เห็นตามอยู่ว่า ความนิยมมันได้แล้วทำให้เรารู้ว่า คุณรังสีเนี่ยความนิยมแบบพุ่งกระฉูดเลย มา 5% เยอะมากนะ
ครับ
ถือว่าเยอะนะ
ก็ถูกใจบรรดา hardcore
ผมก็อยากให้แกเข้าสภานะครับแต่แกจะมาอยู่เบอร์ 10อ่ะพี่รังสี
ครับ
เพราะแกเข้าสภานี่ถือว่าเป็นสีสันนะครับเป็นนายทหารรุ่น 22 แกนนำรุ่นนี้ก็คือณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ครับ อดีตผบ.ทบ.แล้วอีกท่านหนึ่งก็คือพี่เกียงผม พลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์เนี่ยเขารุ่นนี้ครับ แล้วก็ พี่รังสีดูแล้ว โอกาสเข้าผมว่าถึงเหรอ
ไม่ถึงหรอก
เนาะ
<laughs> เอาพูดตามตรงมา
10% นี่มันเยอะมากนะครับ
พูดกันตามตรงไปอยู่แล้วไปอยู่เบอร์10 ทำไมไปอยู่เบอร์10ทำไมถามจริง
3.8 ล้านนะ ใช่ใช่ ไปอยู่เบอร์
ขนาดเป็นพรีเซนเตอร์ประจำพรรคเนี่ยจนเราไม่รู้จัก1
10 ทำไม
ถึง 9เลย 19ไม่เห็นพูดอะไรเลย
แล้วไปเอาคริสเนี่ยมาเป็นเบอร์ 1
19ไม่เห็นพูดอะไรเลยอ่ะไม่รู้จักเลย
คริสเนี่ยเขาสอบตกมาแล้วทีคริสเนี่ยเขาอยู่เคย
อืม
112แล้วจุดยืนคริสเนี่ยเขาเรื่อง112ตอนหลังเราก็ไม่รู้เขาเอายังไงครับ
อ่า
คริสเนี่ยเคยเป็นมือขวาของธนาธรขัดแย้งกันเขาก็ไปอยู่เส้นได้ที่แล้วเขาก็ลงพรรคเส้นได้แล้วไม่ได้และเที่ยวนี้เหมือนกับว่าพี่รังสีผมเนี่ยไปรับงานมาเปล่า
อ่า ครับ อืมก็
ไปรับงานคุณคริสมาไหม
อืม
มาดันโปรโมทจนแบบเปี้ยงป้างเลยนะแล้วพอเปิดรายชื่อแกไปอยู่เบอร์ 10คริสมาอยู่เบอร์
เพื่อ
1กองเชียร์มันก็งงผมก็งง
เนี่ยอันนี้เป็นอย่างที่เราติดตามมาเราก็จะงงใน
ใช่
สถานการณ์ของทางการเมืองนะฮะเหมือนที่เรางงว่าดรเอไปพูดว่าเอาพิธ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 า
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
จนวันนี้ยังไม่อธิบายเลยตกลงทำไมเลือกพิธาชนะชัวร์ได้ไง
ใช่
ชนะอภิสิทธิ์ได้ไง พิธาชนะคนนู้นคนนี้
ก็มันไม่เคยทำงานอะไรเลย ดีแต่ปากแจ๋วเนี่ยครับทหารมีไว้ทำไม แล้วพอถึงจุดหนึ่งสถานการณ์เปลี่ยน
นี่หมายถึงพิธาใช่ไหม
กูก็กลับ180องศาเลยบอกกูไปถึงสนามกอล์ฟทหารสนามกอล์ฟ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วทำไมดรเอจึงเลือกพิธาไม่มีคำอธิบายครับจนถึงวันนี้
ส่วนตัวก็
คะแนนตกไหมอ่ะคะแนนตกไหมสำหรับ
โอ้
พรรคดรเอเนี่ย
ใช่
อ่า
ทั้งที่พรรคนี้นี่เขาก็มีธงเรื่องการศึกษานะ
ใช่ไหม
แล้วคุณหญิงกัลยานี่ก็ชื่นชมท่านนะครับส่วนตัวเนี่ยเห็นบทบาทท่าน
เห็นไหม ครับ ก็การศึกษาชัดเจนเรื่องสตรีเรื่องการศึกษาเนี่ยคุณหญิงนี่ชัดเจนมากนะเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย
ก็ถือว่าเป็นจุดพลาดทางการเมืองแต่ว่าดร.เอนี่ก็ยังอยากให้เข้าสภานะเป็นสีสันเนี่ยครับถึงดร.เอจะเข้าได้นี่ก็ต้องมี180,000กองเชียร์ดร.เอก็ต้องไปทิ่มบัตรให้ถึง180,000นะ
ครับ ทิมบัตรเลยนะ
ถ้าไม่ถึงนี่ไม่ได้เข้านะครับ
ครับนะฮะ
อันนี้ก็เป็นตัวเลขประมาณนะครับไอ้ว่าเข้าเท่าไหร่เลยเนี่ยเพราะว่าคิดง่ายๆครับท่านผู้ชมสสบัญชีรายชื่อคนหนึ่ง 1% ของบัตรดีครับ
ครับใช่ครับ
ไปคิดตรงนี้ครับเราก็ต้องยึดตรงนี้ส่วนปัดเศษเนี่ย
ครับ
คือแสนขึ้น
ครับ
170,000 180,000 190,000 ถึง 350,000 เข้าหมด
ครับ
ดร.เอ ถ้าไม่เข้านี่ก็ โทษใครไม่ได้นะ
ครับนะฮะ